สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมพามาชมงาน Crybaby The Very First Solo Exhibition ที่ใช้ชื่อว่า Cry Me a River จัดโดยศิลปินคนไทยชื่อคุณนิสาศรีคำดีหรือว่าคุณ Molly นั่นเอง สำหรับใครที่ยังไม่รู้จัก Crybaby ผมจะเล่าข้อมูลคร่าวๆให้ฟังแล้วกันนะครับ Crybaby เนี่ยเป็น designer toy ที่คุณ Molly ออกแบบมาจากแนวคิดที่ว่าจำเป็นด้วยหรอที่เราจะต้องเปิดเผยแต่ด้านที่มีความสุขให้คนอื่นเห็น การแสดงออกซึ่งความอ่อนแอ ความเศร้า หรือว่าความหวั่นไหวเนี่ยควรยอมรับกันในระดับสาธารณะ และต้องการพื้นที่ปลอดภัยให้คนได้ระบายออกมาบ้าง ก็เลยออกมาเป็นน้อง Crybaby ที่เป็นเด็กผู้หญิงที่มีหน้าตาเศร้า ทำหน้าเหมือนจะร้องไห้ มีน้ำตาคลอเบ้าอยู่อย่างเงี้ยนะครับ น้องเนี่ยน่ารักมากเลยนะ จากที่ไปในงานนะครับ ถ้าพูดถึงความโด่งดังของน้องเนี่ย ต้องบอกได้เลยว่าดังไปถึงระดับต่างชาติเลยนะ ไม่ว่าผลงานไหนออกมาเนี่ยคือขายหมดในเวลาอันสั้นมากๆ ในงานนี้เนี่ยยังมีการเปิดตัว character ใหม่ด้วยก็คือ The Doll ซึ่งผมก็ถ่ายมาไว้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าการ pre-order เนี่ยเขาขายกันหมดเรียบร้อยแล้ว แน่นอนว่าใช้เวลาแค่ไม่กี่นาทีเท่านั้น ส่วนใครอยากจะมาชมบ้างเนี่ยนะครับ ก็สถานที่จัดงานคือ Warehouse สามสิบ ที่ซอยเจริญกรุง สามสิบ ก็เขาเปิดให้ชมเวลา สิบเอ็ดโมงถึง หกโมงเย็นนะครับ การที่จะเข้าชมเนี่ยก็คือจะต้องไปรับบัตร บัตรคิวที่หน้างานจะเป็นรอบๆไปนะครับ เอ่อ เข้าฟรีนะ คือเขาจะแค่ให้ลงทะเบียนแล้วก็รับบัตรมารอเข้าเป็นรอบๆไป แต่ว่ารีบหน่อยนะครับ เพราะว่างานนี้มีถึงแค่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมนี้เท่านั้นเอง ในงานก็มีกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่คุณ Molly เขาทำไว้นะ ซึ่งผมมองว่าน่ารักมากเลย ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพที่คุณ Molly วาด แล้วก็มีเหมือนหยดน้ำตาไหลลงมาออกมาจากรูปภาพอะไรเงี้ยครับ แล้วก็จะมี อ่า กระดาษทิชชู่ไว้ซับน้ำตาที่เขาติดเอาไว้ให้ ก็ผมถ่ายเอาไว้ถ่ายมาไว้หมดเลยนะ ก็เดี๋ยวรอดูเอาแล้วกันนะครับ ก็ไม่มีอะไรแล้ว ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากๆ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากกดติดตามเอาไว้ด้วยนะกันนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ